สวัสดีครับ วิดีโอที่สามสอนทำป้าย LED นะครับ เรื่องการออกแบบชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะแนะนำฟอนต์ฟอนต์หนึ่งให้ท่านได้รู้จักแล้วก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ลักษณะของฟอนต์มันจะเป็นเม็ด เป็นจุดอยู่แบบนี้เลยนะครับ รองรับทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับ จะมีชื่อฟอนต์เดี๋ยวผมให้ดูชื่อฟอนต์ อ่านี่ครับ ชื่อฟอนต์ ฟอนต์นี้จะมีลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ อ่าส่วน การยกตัวอย่างการออกแบบชิ้นงานนะครับ สมมุติว่าผม อาจจะทำป้ายร้านตัวเอง ผมก็จะ ออกแบบขนาดขึ้นมาให้ได้ตามขนาดที่ผมต้องการ แล้วก็ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปนะครับ อาจจะเป็นหยกช่างป้ายจำหน่ายอุปกรณ์ทำป้าย LED มีเว็บไซต์เบอร์โทร Facebook อีเมล อะไรก็แล้วแต่นะครับของท่าน หรือจะอาจจะมีลูกศรอะไรก็ได้นะครับ หลังจากที่เราออกแบบชิ้นงานเสร็จแล้วเราก็ให้สีนะครับ ให้สีของตัวหนังสือที่เราต้องการนะครับ อย่างตัวคำว่าหยกช่างป้ายตัวนี้เราอาจจะใช้ เฉพาะเส้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็เดินเจาะหลอดตามเส้นไกด์ซึ่งเราจะปริ้นติดกับ แผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิต ทางด้านหลังนะครับ เมื่อเราออกแบบชิ้นงานออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็เลือก pattern ในการทำงานของโปรแกรมนะครับ สมมุติว่า ตัวแรกหยกช่างป้ายเราจะให้มันอยู่แบบนี้ไม่กระพริบ ลูกศรกระพริบสลับกัน แดงเหลือง ถ้าผมจะเลือก pattern ผมยกตัวอย่าง pattern ที่สิบห้า output ตัวที่หนึ่งกับสองติดสลับกัน เราก็เอามาใช้กับ ลูกศรนี่นะครับ ติดมันจะติดสลับกันนะครับ ตัวต่อไป สมมุติว่าผมจะเอาเอาที่ สามนะครับ มาใช้กับตัวหนังสือที่ท่านเห็นสองบรรทัดล่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะแสดงเป็น ติดแล้วก็ drop ลงแล้วก็ติดสว่างขึ้นนะครับ ส่วนคำว่าจำหน่ายอุปกรณ์ทำป้าย LED เราก็อาจจะใช้ output ที่ เก้า ถึง สิบหก นะครับ เราก็เอามาแบ่งใช้ถ้ามันใช้ไม่หมดเราก็เราก็จะแบ่งสมมุติว่าอันแรก เดี๋ยวผมจะลองให้สีดูก่อนนะครับ สมมุติว่าจำอ่านายอุปกรณ์ สมมุติว่าจำหน่ายอุปกรณ์นี่นะครับ แล้วก็เราให้สีที่มัน ต่างกันนะครับ จริงๆที่ทำให้ดูแบบนี้เพราะว่าเราจะให้มันกระพริบทีละคำแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆตามลักษณะที่เราต้องการที่มีอยู่ใน pattern จริงๆเราอาจจะใช้แถวนี้สีแดงสีเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใช้กับ output ที่ เก้า ถึง สิบห้า นี้ถ้ามันเกินนะครับ อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะมีการแสดงผลอยู่ แปด ช่อง คราวนี้เรามาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เพิ่ม อันนี้ หก อ่า สมมติว่าเราใส่ไป เจ็ด ทีนี้มันเกินอยู่ หนึ่ง ช่อง เราก็ตัดออกไป หนึ่ง ช่องนะครับ สมมุติว่าผมตัดช่อง สิบหก ออกไป การแสดงผลจำหน่ายอุปกรณ์ ทำป้าย LED นะครับ ก็จะติดลักษณะนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วท่านช่างป้ายทั้งหลายควรจะเข้าใจว่าการออกแบบป้ายหนึ่งป้ายควรจะมีเอฟเฟกต์การกระพริบของตัวหนังสือเนี่ย ประมาณสักสองจุดนะครับ สองจุด สามจุดก็น่าจะพอ ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะทำให้ตาลายอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ส่วนท่านที่สามารถทำแอนิเมชันได้อาจจะเป็น Image Ready อาจจะเป็น Flash เอ็ม เอ็กซ์ อะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะออกแบบงานให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ทำแอนิเมชันไม่ได้ ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับ อันดับแรกก็จะต้องทำความเข้าใจ pattern ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะเลือก ให้ลูกค้าได้ แล้วก็เราจะต้องมีชาร์ตการแสดงผลตัวบอร์ดควบคุมตัวนี้เอาไว้ให้ลูกค้าดูว่า อาจจะเลือกการแสดงผลแบบไหนยังไงนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะประยุกต์ใช้นะครับ หลังจากที่เราออกแบบ ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะนี้ ผมก็จะทำการกลับด้าน ตัวหนังสืออย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะเอาไปพิมพ์ลงบนสติกเกอร์ พิมพ์ inkjet ลงบนสติกเกอร์นะครับ หรือท่านจะเขียนเส้นก็ได้ ใช้ปากกาเคมีเขียนเส้นบนสติกเกอร์ แล้วไปติดบนแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตติดด้านหลังนะครับ เพราะว่าถ้ากลับด้านเราจะติดด้านหลัง หลังส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมียางกันขูดอยู่นะครับ ติดพอติดด้านหลังเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูปักหลอดนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องระบบ ซี เอ็น ซี หรือว่าระบบเลเซอร์ทำจุดขึ้นมาปุ๊บเราก็ใช้เครื่องเจาะได้เลยนะครับ จะสวยกว่ามากนะครับ ผมยกตัวอย่าง ตัวที่ผมทำไว้แล้ว ตัวนี้ผมปริ้นสติกเกอร์กลับด้านนะครับ แล้วก็เอาติดบนแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ กลับด้านแล้วก็ติดให้ท่านดูนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยจะเป็น ตัวนำไฟฟ้าได้ ถ้าหากว่าเราติดสติกเกอร์ลงไป ตัวนี้จะช่วยเป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าในกรณีที่ สายไฟที่เราบัดกรีไปแตะกับพื้นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จ การออกแบบชิ้นงานก็แล้วแต่ว่าใครจะประยุกต์ ใช้แบบไหนยังไงนะครับ อย่าลืมฟอนต์ ที่ผมแนะนำไปนะครับ ลองเข้าไปดาวน์โหลดดูผมจำไม่ได้แล้วว่าดาวน์โหลดมาจากเว็บไหน อันนี้นะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ วิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะให้ดู วิธีการ วิธีการในการ เจาะ แล้วก็ปักหลอดแล้วก็บัดกรีนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแบบขนานกับแบบอนุกรมนะครับ แบบขนานเนี่ย เราไว้ใช้กับป้ายขนาดเล็กพวกป้ายป้ายไฟเชียร์คอนเสิร์ตนะครับ ส่วนแบบอนุกรมเนี่ยเราจะใช้กับป้ายขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันในตอนต่อไปครับ